โมเมนต์กิจกรรมครอบครัวเซเลบ แต่ละบ้านไม่ธรรมดาจริงๆ เริ่มด้วยครอบครัวไกรฤกษ์เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สาย strong ตัวจริง โออภิชยาไกรฤกษ์ศรีภรรยาคนสวยของมดเพิ่มศักดิ์ไกรฤกษ์เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ แต่ชอบทำกิจกรรมลุยๆ พร้อมกับลูกชายวัยกำลังซนทั้ง3ครอบครัวบอยไตรภูมิรัตน์ชอบทำกิจกรรมทั้งนอกบ้านและในบ้าน นำทีมโดยคุณพ่อบอยไตรและคุณแม่ตุ๊กตา ที่มักพาลูกสาวน้องชื่นใจและลูกชายคนเล็กน้องขุนเขาไปลองประสบการณ์ใหม่ๆ ครอบครัววิภาวีคอมัน ในบางโอกาสก็อาจจะมีโรแมนติกบ้าง เมื่อคุณพ่ออธิดูลคอมัน หอบดอกไม้ช่อใหญ่ มอบให้คุณแม่โมนา ต่อหน้าพยานรักแฝดชายหญิง น้องทีและน้องดา ครอบครัวถาปณีเกียรติไพบูลย์แม้จะทำงานเยอะ แต่ก็มีโอกาสพิเศษที่ได้อยู่พร้อมหน้าครอบครัวทั้งกลางถาปณีเกียรติไพบูลย์กับสามี และที่ขาดไม่ได้คือน้องข้าวหอม ลูกสาวคนเดียวของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ครอบครัวแพรวปรียาชุมสายณอยุธยา เห็นลูกเป็นสาวแซ่บสวยปังตลอดเวลา แต่ความจริงมายแพรปรียาเป็นคนรักครอบครัวมาก โดยเฉพาะสามีและลูกชายทั้งสองคน ที่มักไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ครอบครัวทิตินันเกียรติไพบูลย์อีกหนึ่งครอบครัวนักกิจกรรม ที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่มักหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเสมอ รูปนี้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะส่งลูกชายคนโต น้องต้นสนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ส่วนลูกสาวคนเล็กน้องข้าวสวยก็ยังคงอยู่ในอ้อมอกคุณพ่อและคุณแม่ต่อไป ครอบครัวสุวิรัตศิลป์และจุฑาธรรมจิราธิวัฒน์ ตั้งใจเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าจะทำอะไร ทั้งสองก็ช่วยกันดูแลและใส่ใจลูกทั้งสอง น้องดาวินและน้องดีอา ทั้งพาไปทำกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และพาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยตัวเอง ครอบครัวโสพลพนิษฐ์ มีความสุขอยู่กับลูกหลาน คือความสุขที่สุดของคุณหญิงชดช้อย ที่ได้ฉลองแบบอบอุ่นกับลูกชาย เบิ้ลเจษฎาโสพลพนิษฐ์อย่างพิชิต และลูกสาว ดินดลินโสพลพนิษฐ์อย่างพิชิต พร้อมลูกสะใภ้อุเจนิส และหลานๆน้องเจสกับน้องจานีน ครอบครัวจิรมณีกุล ที่ต้องบอกว่าความสุขล้นเฟรมเพราะมีทั้งคุณพ่อสุทินจิรมณีกุล คุณแม่สุชัชชา ธนาลงกรณ์ลูกสาวคนโตมิ้นท์อรรถวดี ลูกชายทั้งสองคนเคนณัฐพัฒน์และคิดคงพัฒน์จิรมณีกุล พร้อมด้วยสะใภ้และหลานๆ เรียกได้ว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองจริงๆ ครอบครัวสีเฟื่องฟุ้ง สร้างครอบครัวจนกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสาม ซึ่งไม่ว่าจะไปไหน คุณพ่อคอรี่ ทาวินสีเฟื่องฟุ้ง และคุณแม่ตุ้ยทิพนันไกรฤกษ์สีเฟื่องฟุ้ง ก็ช่วยกันดูแลลูกชายน้องวิน น้องฟิน และลูกสาวคนเล็กน้องควินด้วยตัวเอง